ว่า เรื่องในศาสนาพุทธเนี่ย เราทราบอะไรมาบ้าง นะในปัจจุบันที่เราทราบมาเนี่ย <coughs> มันตรงจริงตามที่ศาสดาบัญญัติไหม นะหรือไม่ตรงจริง อย่างเราเคยเรียนมา ตั้งแต่เด็กเนี่ย เขาสอนว่าสัตว์เปรียบเหมือนบัวกี่เหล่า ฮะ กี่เหล่า ตอนเด็กๆที่เรียนเนี่ย สี่เหล่าใช่ไหม เราเรียนมาสี่เหล่า <coughs> เราเรียนมาสี่เหล่าเนี่ย แต่จริงๆพระศาสดาเนี่ยตรัสไว้เนี่ย มีแค่สามเหล่า ทีนี้จะทราบได้ยังไงว่าเรื่องนี้จริงไม่จริงอันไหนจริงไม่จริงอันไหนถูกไม่ถูก หรือว่า เรา ใส่บาตรเนี่ย เอ๊ะเราต้องถอดรองเท้าหรือเปล่า นะพ่อแม่ก็สอนมาต้องถอดนะ แต่พระศาสดาสอนให้ถอดหรือไม่ถอด ต้องถามเนี่ย ต้องถามถึงพระพุทธเจ้า อันเนี้ยคำตอบที่ได้มาก็คือพุทธวจนะ มันคือความจริงที่ออกจากปากพระศาสดาและมันคือมาตรฐานนะ อย่างเรื่อง <coughs> บัวสามเหล่าสี่เหล่าเนี่ยจะให้ดูใน พระไตรปิฎก <coughs> เราไปตรวจดูในพระไตรปิฎกเนี่ย <coughs> พระไตรปิฎกที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย นะ หลักๆก็จะมี ฉบับหลวง ฉบับภาษาไทยฉบับหลวงนะ ฉบับภาษาไทยเนี่ย ถูกพิมพ์เมื่อปี 2500 ฉบับหลวงจะถูกพิมพ์ปี 2514 พิมพ์อีกครั้งปี 2521 และพิมพ์อีกครั้งปี 2525 ก็4แล้วนะ ถามว่าฉบับภาษาไทยที่เป็นฉบับภาษาไทยครั้งแรกเนี่ยปี 2500 เนี่ย เอาต้นฉบับมาจากไหนที่เอามาแปล เอามาจากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ นะ สยามรัฐเนี่ยถูกทำเมื่อ สมัยรัชกาลที่5นะทำตั้งแต่ปี 2431 ถึง 2436 โดยรัชกาลที่5เนี่ยเป็นผู้ดำริ นิมนต์ภิกขุมา100 กว่ารูป มาช่วยกัน นั่งแปล นะ อักษร ใบลานอักษรขอมมาเป็นอักษรสยาม ใช้เวลา5 ปี นะจากหลักฐานตรงนี้ นะ จากหลักฐานตรงนี้ก็ ตกมาถึงช่วงยุคประมาณรัชกาลที่8ก็ มีคณะทำงาน นะนำ บาลีสยามรัฐเนี่ยมาแปลต่อ นะเป็นภาษาไทย นะก็ได้เป็นฉบับภาษาไทยปี 2500 นะและก็ถูกปรับปรุงแก้ไขมา เรียกเป็นฉบับหลวงปี 2514 แล้วก็ถูกปรับปรุงแก้ไขมาเป็นปี 2521 ถูกปรับปรุงแก้ไขมาเป็นปี 2525 เราจะให้ดูว่าสาวไปคร่าวๆก่อนส่วนสมัยของรัชกาลที่5เนี่ยเอามาจากรัชกาลที่1นะ เป็นใบลานอักษรขอม ทีนี้มาดูภาษาไทย ในเรื่องของบัวสี่เหล่า อันนี้คือพิมพ์ปี 2500 เราถ่ายรูปหน้าหนังสือเข้ามา ในหัวข้อที่9 <coughs> ในหัวข้อที่9เนี่ยนะ เรื่องของ หัวข้อก็คือทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยดอกบัว อันนี้ปี 2500 นะ ขยายให้โยมดูนี่ พิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยดอกบัวลำดับที่9หัวข้อที่9 ในเนื้อหาเนี่ย พระองค์ตรัสว่าอย่างไร นะ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบคำทูลอาราธนาของพรหมและทรงอาศัยความกรุณาในหมู่สัตว์ จึงทรงตรวจดูสัตว์โลกด้วยพุทธจักขุ เมื่อตรวจดูสัตว์โลกด้วยพุทธจักขุได้ทรงเห็นสัตว์ทั้งหลายที่มีธุลีคือกิเลสในจักขุน้อยก็มี มีธุลีคือกิเลสในจักขุมากก็มีมีอินทรีย์แก่กล้าก็มีอินทรีย์อ่อนก็มี ที่มีอาการดีก็มีมีอาการทรามก็มีที่จะสอนให้รู้ได้ง่ายก็มีสอนให้รู้ได้ยากก็มี ที่มีปกติ เห็นปรโลก นะและโทษโดยความเป็นภัยอยู่ก็มี และทีนี้ความสำคัญก็อยู่ที่อุปมาตรงนี้ นะ มีอุปมาเหมือนดอกอุบลในกออุบลดอกปทุมในกอปทุมดอกบุญทริกในกอบุญทริก ที่เกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำงอกงามแล้วในน้ำบางเหล่ายังจมในน้ำอันน้ำเลี้ยงไว้นี่คือหนึ่ง บางเหล่าตั้งอยู่เสมอน้ำ นี่อันที่สอง บางเหล่าตั้งอยู่พ้นน้ำอันน้ำไม่ติดแล้ว พระผู้มีพระภาคทรงตรวจดูโลกสัตว์โลกด้วยพุทธจักขุ ได้ทรงเห็นสัตว์ทั้งหลายบางพวกมีธุลีคือกิเลสในจักขุน้อยบางพวกมีธุลีคือกิเลสในจักขุมาก บางพวกมีอินทรีย์แก่กล้าบางพวกมีอินทรีย์อ่อนบางพวกมีอาการดีบางพวกมีอาการทราม บางพวกสอนให้รู้ได้ง่ายบางพวกสอนให้รู้ได้ยาก บางพวกมีปกติเห็นปรโรคและโทษโดยความเป็นภัยอยู่ฉะนั้นเหมือนกัน นะ <coughs> ดังนั้นประเด็นสำคัญอยู่ที่อุปมาตรงนี้ ว่าดอกบัว ที่แบ่งเป็นเหล่าคือบางเหล่ายังจมอยู่ในน้ำนี่อันที่หนึ่ง บางเหล่าตั้งอยู่เสมอน้ำอันที่สอง บางเหล่าตั้งอยู่พ้นน้ำ นะอันน้ำไม่ติดแล้วอันที่สาม เนื้อหามีสามเหล่า หัวข้อ ก็ไม่ได้มีอะไร ทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยดอกบัว ถัดไปดู พระไตรปิฎก ฉบับต่อมาที่เป็นการแก้ไขฉบับภาษาไทยเรียกว่าฉบับหลวง ถูกตีพิมพ์ปี 2514 มีแก้ไขนิดหน่อยตรงหัวข้อพิมพ์ตัวให้หนาขึ้น คือทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยดอกบัว นะ ให้เราดูข้อที่9นะ หน้าเดียวกันนะ อักษร ที่ตีพิมพ์คมขึ้นมานิดหนึ่งนะ ไปดูอุปมา ก็เหมือนเดิมมีอุปมาเปรียบเหมือนดอกอุบลในกออุบลดอกปทุมในกอปทุมหรือดอกบุญทริกในกอบุญทริก ที่เกิดแล้วในน้ำเจริญในน้ำงอกงามแล้วในน้ำบางเหล่ายังจมน้ำอันน้ำเลี้ยงไว้ บางเหล่าตั้งอยู่เสมอน้ำบางเหล่าตั้งอยู่พ้นน้ำอันน้ำไม่ติดแล้วยังมีสามเหล่าเหมือนเดิม <coughs> พอดูการตีพิมพ์ครั้งใหม่ ปี 2521นะ หัวข้อเดิมข้อที่9ทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยดอกบัว นะ ปี 2521 ก็ยังเหมือนเดิม อุปมาเนื้อหาเหมือนเดิมอุปมาเหมือนดอกอุบลในกออุบลปทุมในกอปทุมบุญทลิกในกอบุญทลิกนะ บางเหล่ายังจมน้ำบางเหล่าตั้งอยู่เสมอน้ำบางเหล่าตั้งอยู่พ้นน้ำพอไปดูปีที่ตีพิมพ์ 2525 เกิดการเปลี่ยนแปลงที่หัวข้อ ลำดับที่ 9 เหมือนกันแต่หัวข้อ ตีพิมพ์ว่าทรงพิจารณาสัตว์โลกเปรียบด้วยดอกบัวสี่เหล่า นะ มีสี่เหล่างอกมาแล้ว หัวข้อสี่เหล่าแต่ดูเนื้อใน เนื้อในเหมือนเดิมมีอยู่สามเหล่า อุปมาเหมือนดอกอุบลในกออุบลดอกปทุมในกอปทุมดอกบุญทริกในกอบุญทริก ที่เกิดแล้วในน้ำเจริญแล้วในน้ำงอกงามแล้วในน้ำบางเหล่ายังจมในน้ำหนึ่ง นะอันน้ำเลี้ยงไว้เนี่ย บางเหล่าตั้งอยู่เสมอพื้นน้ำสองบางเหล่าตั้งอยู่พ้นน้ำอันน้ำไม่ติดแล้วสาม เนื้อหามีสามแต่เขียนหัวข้อเป็นสี่เหล่า เลขสี่เหล่าที่เขียนอยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยไม่ใช่พุทธวจนะ นะพระไตรปิฎกเหมือนกันสี่ฉบับปีพ.ศ. 2500 2514 2521 2525นะหน้าเดียวกันหัวข้อเดียวกันแต่เนื้อหาเหมือนกันแต่ คำที่เขียนหัวข้อซึ่งเป็นคำแต่งใหม่ที่ใส่เข้าไปเพื่อสรุปเนื้อหาเนี่ย นะ เขียนไม่เหมือนกันเห็นนะ เนี่ย และก็มีอยู่ฉบับเดียวเท่านั้นคือฉบับปี2525ที่ไปเขียนสี่เหล่า นอกนั้นเนี่ยไม่มีระบุ แต่เนื้อในทั้งหมดสามเหล่าเหมือนกันหมด <coughs> นะฉบับที่เขียนหัวข้อสี่เหล่าเนื้อในก็ยังสามเหล่า เรื่องง่ายๆที่ตรวจสอบได้แบบเนี้ย เนี่ยพุทธวจนะ นะ ดังนั้นถ้าเราศึกษาแต่พุทธวจนะคือเราจะได้ของจริง ทีนี้คนเติมเข้าไปเนี่ย ใครก็ไม่รู้ เวลาเติมเข้าไปใครเป็นคนเขียนหัวข้อถามว่าทราบไหมไม่รู้ ไม่มีคนออกมารับผิดชอบนะ ว่าใครเขียนตรงไหนเพิ่มขึ้นไปงอกขึ้นไปอย่างเนี้ยนะ เราก็ไม่ทราบแต่ถูกรวมเรียกว่าอรรถกถา คือคำอธิบายของอาจารย์รุ่นหลัง นะแล้วอาจารย์ชื่ออะไรเป็นอะไรยังไงก็ไม่รู้รู้บ้างไม่รู้บ้าง บางคนก็รู้บอกว่าอันเนี้ยฉันเขียนเองแหละนะ บางก็ไม่ได้ระบุ เนื้อหาในพระไตรปิฎกเนี่ยจึงมีอยู่สองส่วนส่วนที่เป็นพุทธวจนะ กับส่วนที่เป็นคำแต่งใหม่ นะ เรื่องของเรื่องมันเท่านี้เอง ดังนั้นตัวพระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ย เนื้อหาทั้งหมดไม่ใช่เนื้อหาที่ออกมาจากปากคนคนเดียวกัน เนื้อหาที่ออกมาจากปากพระศาสดาคือส่วนที่เป็นพุทธวจนะ แต่เนื้อหาที่มีการเติมเข้าไป นะ นั่นคือเนื้อหาที่ไม่ได้มาจากปากพระศาสดา นะมันมีสองส่วนแค่นี้แหละ นะ ถ้า ถ้าเนื้อหาที่แต่งเติมเข้าไป แต่งเติมแบบไม่มีข้อผิดตรงเป๊ะเราก็คงจะเช็คไม่ได้ แต่เพราะคนที่ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ยิ่งแต่งเยอะยิ่งผิด นะ เพราะคนเดียวในโลกที่ทำคำพูดได้สอดรับไม่ขัดแย้งกันไม่มีทางผิดพลาด คือพระพุทธเจ้าพระองค์เดียว แล้วสามารถตัวพระพุทธเจ้าสามารถกำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูดไม่พลาดแม้แต่คำเดียว คำเดียวก็พลาดไม่ได้ นี่คือความเก่งของพระพุทธเจ้าเรา นะ เนี่ยให้ทราบว่าพุทธวจนะเป็นอย่างนี้ ดังนั้นเมื่อเราทราบอย่างนี้แล้วเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่แท้จริงที่ศาสดาทรงบัญญัติไว้ เราก็เข้าไปหาในพระไตรปิฎกนั่นแหละแต่หาในเฉพาะส่วนที่เป็นพุทธวจนะ นะ และเท่าที่ ตรวจสอบเช็คดูคร่าวๆเนี่ย เนื้อหาในพระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ยมีประมาณ25ล้านตัวอักษรเศษ นับกันเป็นตัวอักษรเลยนะ มีพุทธวจนะอยู่ประมาณ10กว่าล้านตัวอักษร ที่เหลือเป็นคำแต่งใหม่ ที่ใส่เข้าไป ประมาณ60กว่าเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในพระไตรปิฎกที่เป็นคำที่เติมแต่งใหม่เข้าไป เป็นคำอธิบายจากผู้ที่ ต่ำกว่าพระพุทธเจ้า ใครบ้างก็ไม่ทราบนะแต่ไม่ใช่พระพุทธเจ้า เพราะเขาก็บอกเองว่าที่พระพุทธเจ้าพูดอย่างนี้เขาขออธิบายว่าอย่างนี้ นะ แต่นั้นเนื้อหาในนั้นเนี่ยยอมรับเองและก็บอกเองว่า สิ่งเนี้ยไม่ใช่พระพุทธเจ้าพูดแต่เขา คิดว่าเขาอธิบายแล้วมันจะดี มันจะทำให้คนเข้าใจได้ง่ายขึ้น ซึ่งมันไม่ใช่ นะ ไม่ใช่เพราะอะไร เพราะพระพุทธเจ้านั้นอธิบายเก่งที่สุดแล้ว และพระพุทธเจ้าไม่ต้องการใครมาอธิบายเพิ่มเติมเสริมแต่งคำพระองค์อีก พระองค์จึงตรัสว่าคำพูดของพระองค์เนี่ยบริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง นะ บริสุทธิ์ผุดผ่องเลยไม่มีที่ตำหนิเลย บริบูรณ์ด้วย นะเต็มพอดี ไม่ยิ่งแล้วก็ไม่หย่อน พอดีเป๊ะทุกคำนะ ดังนั้นถ้าเราคิดว่าเราอธิบายคำพุทธเจ้าได้ก็แสดงคำพุทธเจ้ายังไม่บริบูรณ์ ต้องรอฉันอธิบาย คนถึงจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะนี่เป็นความเห็นของเรา ไม่ใช่ความเห็นของสัมมาสัมพุทธะนะ ดังนั้น เมื่อเรามาดูในส่วนพุทธวจนะ แล้วพุทธวจนะ ตัวพระองค์เองก็มีระบุว่าท่านเก่งยังไง และตัวท่านเองก็ระบุว่าให้ฟังแต่คำของท่านเท่านั้นนะ และตัวท่านเองก็บอกในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยจักมีภิกขุไม่สนใจคำของพระองค์ นะ เมื่อมีภิกขุไม่สนใจคำของพระองค์เนี่ย แล้วก็ หันไปสนใจคำที่แต่งขึ้นใหม่ อันเป็นคำร้อยกรองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวก เป็นคำกล่าวของผู้ฟัง ไม่ใช่ผู้บัญญัติสาวกะสาวโกแปลว่าผู้ฟัง ซึ่งเราก็ถ้ารู้บัญญัติศัพท์เราก็ชัดเจนอยู่แล้วผู้ฟังไม่ใช่ผู้บัญญัตินะคุณไม่มีสิทธิ์บัญญัติอะไรนะ ฟังก็คือฟังฟังแล้วเอาไปประพฤติปฏิบัติธรรมตาม นะ ศรัทธาตรงเนี้ยเราเชื่อไหมเรานับถือศาสนาพุทธกันเนี่ยไปวัดไปวากันเนี่ย เราเชื่อไหมว่าพระพุทธเจ้ามีจริงตรัสรู้จริงมีคำสอนอันประเสริฐจริง กำหนดสมาธิได้ทุกครั้งในการพูดคำพูดสอดรับไม่ขัดแย้งกัน และมีสาวกที่มีศรัทธาเนี่ยช่วยทรงจำคำของพระองค์เนี่ย สืบทอดถ่ายทอดกันมา 2,000 กว่าปี นะ ศาสนาพุทธมีกำเนิด ที่อินเดียไม่ใช่ที่ประเทศไทยไม่ใช่ที่ศรีลังกานะไม่ใช่ที่เขมรพม่าลาวนะ สมัยยุคพระเจ้าอโศกมีการกระจายคำสอนของศาสนาพุทธเนี่ยไปประมาณ9ตำแหน่งทั่วโลก ที่สำคัญมาในศรีลังกาและดินแดนสุวรรณภูมิ เราไปวัดไปวากันเนี่ย เราเอาคำสอนความเชื่อนี้มาจากไหน เราให้ลูกเราบวชเรียนเราตักบาตรเราทำบุญถวายสังฆทานนิมนต์ภิกขุมาเข้ามาในบ้านนะมาทำบุญบ้านเนี่ย เราเอาความเชื่อนี่มาจากไหน เราอัญชลีอภิวาทนะภิกขุ นะที่ปรงผมและหนวดครองผ้ากาสายะ นะออกจากเรือนไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนเนี่ย เราเอาความเชื่อนี่มาจากไหนว่าคนคนนี้ นะ เขามีศีลเขามีสมาธิเขามีปัญญา นะ เราก็มีความเชื่อเหล่านี้ถูกถ่ายทอดมาตั้งแต่ ช่วงยุคพระเจ้าโศกที่กระจายคำสอนมาถึงดินแดนสุวรรณภูมิ นะ <coughs> ในพงศาวดารในสมัย รัชกาลที่หนึ่ง <coughs> พงศาวดารของกรุงศรีอยุธยา ได้ระบุนะ เรื่องของพุทธวจนะเอาไว้ด้วย นะ <coughs> จะให้เราดู พงศาวดารในสมัยอยุธยานะ อันนี้เป็นต้นฉบับเป็นใบลาน7ผูกได้มาจากวัดพระแก้วเมืองพนมเปญกรุงกัมพูชาสมัยรัชกาลที่1พงศาวดารกรุงศรีอยุธยาภาษามคธและคำแปล นะ เขาเขียนว่า ในการปางก่อน พระพุทธวจนะนั้นก็ยังบริบูรณ์อยู่ครั้นการล่วงไปล่วงไปในภายหลัง พระพุทธวจนะนั้นก็เสื่อมวิปลาสพิรุธผิดเพี้ยน นะ สิถิละทนิตไป แปลว่าอะไรก็ไปหาแปลเอานะ มีความสืบต่ออนุสนธิอากูลไปด้วยโทษ และพระพุทธวจนะนั้นชนทั้งหลายที่มีกำลังความเพียรและกำลังปัญญาอ่อนเป็นต้นเล่าเรียนแล้ว ไม่พิจารณาอักขระและบทพยัญชนะให้ถูกถ้วนเหตุดังนี้พระพุทธวจนะจึงเสื่อมพิรุธไป นะ อันนี้คือพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาภาษามคธและคำแปล นายวิเชียรบุญนาคผู้บุตรพิมพ์แจกในงานปลงศพท่านเลื่อม นะ ภรรยาพระยามนตรีสุริยวงศ์ชื่นบุญนาคนะพ.ศ. 2459เกิดทันไหม ยังไม่ทันกันนะ พิมพ์ที่โรงพิมพ์ไทยณสะพานยศเส เคยได้ยินสะพานยศเสไหม เคยนะ นี่ เราหลักฐานมาตรงนี้มาให้ดูในเนื้อหาตรงนี้พูดว่าอะไรอีก อันหนึ่งพระพุทธวจนะนั้นยังประดิษฐานมั่นคงอยู่ในประเทศทั้งห้าหนึ่งประเทศของพระเจ้าแผ่นดินไทยคือสยามสองมลานประเทศของพระเจ้าแผ่นดินมัทราช สามประเทศเขมราชคือกัมพุชสี่ประเทศลามันราชคือหงสาวดีห้าประเทศพม่าคืออังวภูกาม ในประเทศอื่นนั้นเสื่อมสูญไปบรรดานรชนทั้งหลายเหล่านั้นนรชนที่ไม่รู้คุณในพระพุทธศาสนาก็มีมากขึ้น นะ เขาพยายาม ปกป้องรักษาพุทธวจนะคือคำที่ออกจากปากศาสดาเนี่ยมาตั้งแต่อยุธยาแล้วนะ ตามหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หาได้ นะ และหลักฐานตรงเนี้ย <coughs> นะ มีการพูดถึงพุทธวจนะนี้นะ <coughs> ต่อมาเนี่ยในสมัยยุคไหนเดี๋ยวให้ดู นะ ในสมัยยุครัชกาลที่ 4อันนี้เป็นหลักฐานสมัยรัชกาลที่ 4ที่กล่าวถึงพุทธวจนะ เอกสารอ้างอิงเป็นพระราชนิพนธ์ นะ คาถาบาลีพระคาถาสรรเสริญพระธรรมวินัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4แปลเป็นภาษาไทยโดยสมเด็จพระสังฆราชวัดราชประดิษฐ์สาปุตสเทโว พิมพ์ครั้งที่ 1/2457 หน้า 25 สำนวนภาษาและตัวสะกดคงไว้ตามต้นฉบับเดิมพ.ศ. 2457 นะ เนื้อหาในนี้ รัชกาลที่ 4ก็พูดถึงพุทธวจนะด้วย นะ เนื้อหามีว่า คนพาลพวกอามิตทายาทเหล่านั้น ใช่คนรักศีล ไม่เป็นคนมีศีลเป็นที่รักก็จะพึงน้อมธรรมะไปตามปรารถนา ผันผาย เยื้องย้ายธรรมะไปตามปรารถนา เอาพระนามพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นบรมศาสดาเข้าอ้าง ว่านี่คำพระพุทธเจ้า นี่พุทธวจนะดังนี้ เห็นไหม มีการ พยายาม พูดเองอ่ะแล้วก็อ้างว่าเนี่ยคือคำพระพุทธเจ้า นะ มาตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนะ ท่านเขียนต่อว่า แม้ถ้อยคำของตนมีโทษอยู่ไม่ควรเชื่อไม่ควรเชื่อไม่น่าเชื่อ ก็จะพึงเจรจาว่ากล่าวให้คนที่ขลาดกลัวบาป เชื่อถือเอาว่าเป็นธรรมเป็นวินัย เป็นสัตถุศาสนาเป็นพุทธวจนะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคำพระพุทธเจ้าตรัสเทศนาดังนี้ ก็คือแต่งขึ้นแล้วอ้างว่าให้คนกลัวบาป นะแล้วบอกว่าเนี่ยคือคำพระพุทธเจ้า นะ ซึ่งท่านก็มองว่าเนี่ยพุทธวจนะนะ มันจะ เสื่อมสูญไปนะเพราะมันถูกดัดแปลงถูกแต่งใหม่ นะ อันนี้ก็ จากหนังสือ หน้านี้เราถ่ายรูปหนังสือมาให้นะ ถ้าโยมไปตามห้องสมุดค้นหนังสือโบราณนะก็จะเจอ คาถาสรรเสริญพระธรรมวินัยพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 4กัสสปะสังยุต ตาคตะสูตรนะ สมเด็จพระสังฆราชวัดราชประดิษฐ์ทรงนิพนธ์และทรงแปลเป็นภาษาไทยทั้งสองเรื่อง นะ นี้สมัยรัชกาลที่ 4อันนี้เป็นสมัยรัชกาลที่ 5นะ อันนี้เป็นหลักฐานสมัยรัชกาลที่5ที่กล่าวถึงพุทธวจนะ <coughs> ถ่ายหน้าหนังสือมาให้คือหน้าหนังสือนี้ นะ หนังสือพระราชวิจารณ์ นะ เทียบลัทธิพระพุทธศาสนาฝ่ายหินยานกับมหายานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์นะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พิมพ์พระราชทานแจก เนื่องในงาน ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลสนองพระเดชพระคุณพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ในวันตรงกับเสด็จสวรรคตที่ 23 ตุลา พ.ศ. 2471 นะ <coughs> เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้นะ ก็มีการกล่าวถึงพุทธวจนะด้วย นะ เนื้อหาเราก็ไป ลองไปอ่านเอานะ นี่เป็นสองตำแหน่งที่ เขียนเรื่องพุทธวจนะนะ หลักฐานที่มีการพูดถึงพุทธวจนะ อีกอันหนึ่งก็คือ พระราชหัตถเลขาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีไปมากับสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส นะพิมพ์ครั้งที่1ปี2472นะ ในหน้าที่109และ102ตรงนี้ ก็มี พูดเรื่องพุทธวจนะเอาไว้ด้วยนะ ดังนั้นพุทธวจนะไม่ใช่เป็นของใหม่ นะ เป็นของที่ พระศาสดา นะทรงเป็นผู้บัญญัติเองตั้งแต่ต้นนะแล้วผู้ที่มีศรัทธาในพระศาสดาก็ได้ช่วยกัน ปกปักคุ้มครองรักษามาตลอด นะ ดังนั้นนี่คือหลักฐานในสมัยอดีต นะ ที่นำมาให้ทราบ
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะ กถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ